ขอเชิญพี่น้องที่อยู่ค่ะเรียนเชิญทุกท่านนะคะที่ได้ยินเสียงในบ้านนะคะเข้าออกมาค่ะ ที่ เราทุบหน่อยสักครั้งหน่อยเพราะว่าลูกพร้อมทุกคนเลยวันนี้
อ๋อ เห็น กด 0.5 ก็ได้
ไม่เห็นที่ไม่ดาว
ได้ โอเค
ขอบคุณค่ะ
มาม่วนนำกันครับ มื้อนี้ ต้อนรับหลานชายเพิ่นมาจากญี่ปุ่นนะครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณคุณแม่นะครับแล้วก็ พี่ๆที่เดินทางมาจากไต้หวันเกาหลีแล้วก็ ญี่ปุ่นนะครับ นำหลานชายมาด้วยนะครับ
บรรยากาศ
จริงๆสำหรับเจ้าภาพของเราวันนี้อยู่กันยาวๆนะครับ
เจ้าภาพใหญ่เจ้าภาพใหญ่
ทุกรูปแบบผลงานเพลงอยากฟังเพลงไหนอยากสนุกเพลงแบบไหน นะครับ ลองเขียนใส่แบงค์พันเก่าๆที่เจ้าภาพไม่ใช้แล้ว นะครับ ถ้าเขียนใส่แบงค์พันขึ้นมาร้องเพลงไหนอยู่ผมจะหยุดร้องเพลงนั้นทันทีนะครับแล้วก็จัดเพลงที่ขอทันทีเลยเนาะ ทุกแนวเพลงแล้วกันนะครับนะไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นหมอลำลูกทุ่งสตริงนะครับจัดให้ทุกรูปแบบทุกแนวเพลงให้ครบอรรถรสกันไปกับพวกเราคู่แฝดเมืองสยามจากโคราชครับต้องการรูปแบบของ เวทีเครื่องเสียงนะครับคอนเสิร์ตเรียกหาเรียกใช้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของรถแห่เล็ก รถแห่ใหญ่คู่แฝดเมืองสยามเราก็มีให้บริการทุกรูปแบบครับอีกหนึ่งศิลปินหนุ่มครับในนามของแม่ลำน้ำมูลรับใช้ช่วงนี้ครับ
โย ยังไงช่วงนี้เรียนเชิญหนุ่มๆสาวๆก็ได้แล้วกันนะจ๊ะ เยอะเลยโยกเยอะเลยกันนะฮะในช่วงนี้นะครับผม ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แต่กลิ่นกำใบทานแรงลม ที่ดอกสีแดงน่าชวนชม ล้อแมลงมาดมทั่วทั้งป่า บุษบาตาคมไว้ผมยาวเริ่มโตเป็นสาวบ้าวไม่พอ ใครใครก็อยากจะลิ้มลอง บุษบาสวยสองสวยเกินใคร ให้เขาเด่นให้เขาดมเสร็จแล้วก็ส่งหรือไทยเขาได้ฟัดเธอแล้วเขาก็ทิ้งเธอไปเหลือเอาไว้แค่เพียงน้ำตาที่ลิ้นไหลเขาไม่รักเธอแล้วรู้ตัวบ้างไหมพอเขาชื่น ให้เขาเด่นให้เขาดมเสร็จแล้วก็ส่งหรือไทยเขาได้ฟัดเธอแล้ว เขาก็ทิ้งเธอไปเหลือเอาไว้แค่เพียงน้ำตาที่ลินไหลเขาไม่รักเธอแล้วรู้ตัวบ้างไหมเขาเคยชื่นเขาเคยชมเธออย่าไปหลงงมงายที่เขาเล่นว่ารักให้คารมคมคายเขานั้นหวังอย่างเดียวก็คือร่างกายของเธอรู้ไหม เป็นน้ำดอกไม้
เอาได้ถ่ายรูป ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยจะถ่ายรูปไหม เดินก่อน
ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แต่กลิ่นการใบทานแรงลมที่ดอกสีแดงน่าชื่นชมล้อแมลงมาดมทั่วทั้งป่า
อ่อนอีอีอีอ่อนอลงมนเสียงสองละเมอได้ฟังยามใด อ่อนอ่อนเสียงสองบาดใจ จักแม่นผู้ใดเปิดสีศพตามลม อยากเด้และอยากมาเห็นหน้า คนคอยบ่ท่าอยากเห็นหนุ่มตากลมแววแต่เสียงไอซีซอฝากลมแววแต่เสียงไอซีซอฝากลมอยากพออยากชมละคือสิเป็นบุญ ตา คนกระทะก็ลงมนเด้อพี่คนกระทะก็ลงมนเด้อพี่คือได้ไก่แต่กีละสละไอสองว่าเปิดกระฟ้าแล้วสาวในบ้านก็ลือกันเนาะพี่สาวในบ้านก็ลือกันเนาะพี่สกุลสองกีละสละ สาวบ้าน แล้วหัวใจมัน มันมาสาวนาดินรัวไอ้หัวสาวเพื่อนลำปางไอ้หัวสาวเพื่อนลำปาง แม่พี่ตาสาวลำปางยังเมื่อให้นะพี่เอ้ย เปิดเธอเลยอยู่กับคนเก่งเรื่องอาจารย์ ว่าเป็นผู้เธอได้เย้า เดียวนั้นก็อยู่อายนะตัวซ้ายเพื่อเราไปคุณ กันบาสิตัวบนละของเรา แม่พี่ตาเมื่อเห็นพี่เขาพี่บอกว่าต้องคนเดียวเลยส่งส่งแม่ครับส่งว่าเขาละไอ้ยังอยู่ห่างบอกมีบางเวตั้งแต่เป็นอะไรได้จะเก้าที่เขาแม่หมอสาวดูบอกมาใจอ่อนลาบ่มีไฟใส่ใจอ่อนลาบ่มีไฟใส่นั่งก็นั่งเลยอยู่น้ำฟ้าอยู่น้ำฟ้า เรียงตัวแล้วผู้สาว
นะครับ มื้อนี้เป็นมื้อแห่เทียนมื้อแรกในการนะครับ เทศกาลออกพรรษาเฮานะครับ ดังนั้นแล้ว ทุ่มหนึ่งนะครับ กำหนดว่าทุ่มหนึ่งสิพาไปแห่เทียนนะครับ เวียนเทียนรอบนะครับ ศาลาการเปรียญของเฮานะครับ เป็นคืนแรก สำหรับผู้ที่ม่วนนะครับ ก็ม่วนต่อไป สำหรับผู้ที่จะไปเวียนเทียนนะครับ รอบนะครับ เทศกาลออกพรรษาบ้านโนนสะอาดของเฮาก็เรียนเชิญนะครับ ทุ่มหนึ่งนะครับ เจอกันที่วัดใหม่สามัคคีนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
บ่าวนิพลพากินพาเที่ยวจ้า สวัสดีครับผม
ขอบคุณค่ะ ในช่วงที่แห่เทียนคู่แฝดเราเล่นได้ปกติใช่ไหมคะ โต๊ะ VIP สองผลงานเพลงนะคะ พิเศษสำหรับคนไหนที่ผู้สาวลีโอ ผู้บ่าวเหล้าขาวเด้อ ฮะ มีไหมคะ นี่บอก เขาบ่กินเหล้าขาวดอกว่าเนี่ย เขากินอะไร
ว่าไงครับ
ครับ ไปเฮ็ดงานอยู่ต่างแดนนะครับ ขอบคุณสำหรับพี่น้องทุกท่านนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับนะครับ พี่น้องทางญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็เกาหลี แล้วก็ไต้หวันด้วยนะครับ อาริกาโตโกไซมัส เย้
<laughs>
รอบหน้าในช่วงสุดท้ายตามคำขอเจ้าภาพไปตอนผู้ยอดด้วยกันต่อพี่น้อง คอยกอดผู้ยอดรวยจากน้องคาริสา วันนี้แต่ต่อไปนี้ก็ต้องไปยัดหาตีน้อยเหมือนเดิม
รู้ใจนะเนี่ย
ว่าไงามเลยอ่ะ